กพลังงานติดตามสถานการณ์น้ำมันต่อเนื่องรัฐบาลยันมีแผนรองรับไม่ให้ขาดแคลน รัฐเกล้าเผยกระทรวงพลังงานติดตามสถานการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดแคลนย้ำรัฐบาลมีแผนรองรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำรองน้ำมันดิบเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางรัฐเกล้า อินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงพลังงานมีการประชุมหารือติดตามสถานการณ์การขาดแคลนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชนผู้ใช้บริการโดยล่าสุดกรมธุรกิจพลังงาน ทพ.ได้ประชุมติดตามสถานการณ์รวมกับโรงกลั่นน้ำมันทุกแห่ง และผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา เจ็ด เพื่อติดตามสถานการณ์เตรียมมาตรการป้องกันและแก้ไขการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงกรณีการหยุดซ่อมบำรุงหน่วยกลั่นน้ำมันดิบที่ สาม ของโรงกลั่นไทยออยล์เป็นระยะเวลา สิบสาม วันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพบว่าจะส่งผลกระทบต่อปริมาณการผลิตน้ำมันอากาศยาน เจ็ด เอ หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ ล้านลิตรน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็ว สองร้อยสี่สิบ ล้านลิตรน้ำมันกลุ่มเบนซิน หกสิบ ล้านลิตรและก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี สิบห้า ล้านกิโลกรัม จากการติดตามสถานการณ์ดังกล่าวพบว่าบริษัทไทยออยล์จำกัด มหาชน และผู้ค้าน้ำมันสามารถจัดหาน้ำมันกลุ่มเบนซินน้ำมันอากาศยาน เจ็ด เอ หนึ่ง และ แอล พี จี ได้เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ โดยไม่มีผลกระทบโดยยอสำหรับน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็วการจัดหาค่อนข้างตึงตัวในช่วงแรกกรมธุรกิจพลังงาน จึงได้สั่งการให้ผู้ค้าน้ำมันชะลอการส่งออกน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็วออกไปก่อนเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็วภายในประเทศให้เพียงพอต่อความต้องการใช้รวมถึงเร่งนำน้ำมันสำรองตามกฎหมายกลุ่มดีเซลหมุนเร็วออกมาจำหน่ายได้ใน ปริมาณไม่เกินกว่าร้อยละยี่สิบของปริมาณสำรองตามกฎหมายที่มีหน้าที่ต้องเก็บสำรองส่งผลให้มีน้ำมันเพียงพอต่อความต้องการใช้ของประเทศนอกจากนี้กรมธุรกิจพลังงานจะติดตามและประเมินสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดจึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดการขาดแคลนน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็ว นางรัฐเกล้ากล่าวต่อไปมาตรการดังกล่าวไม่มีผลใดต่อต่อการที่รัฐบาลประกาศตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรออกไปอีก สาม เดือนเริ่ม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่อย่างใดขอให้เชื่อมั่นว่าประเทศไทย ยอมมีพลังงานสำรองเพียงพอซึ่งกระทรวงพลังงานงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยึดมั่นในเป้าหมายพลังงานเพื่อความมั่นคงโดยมีการประกาศใช้แผนปฏิบัติการด้านพลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือแผนพลังงานชาติและแผนพลังงานในสาขาโดยมีการบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติให้เพียงพอในราคาที่เป็นธรรมโดยเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือมีแนวทางเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงทอ หางพลังงานและมีแนวลดปล่อยคาร์บอนจากพลังงานพลังงานควบคู่กับเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศด้วยการเพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติจากแปลง จี หนึ่ง หกสิบเอ็ด เป็น แปดร้อย นอกจากนั้นยังพร้อมเปิดให้ยื่นขอสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมสำหรับแปลงสำรวจบนบกครั้งที่ ยี่สิบห้า และมีแนวทางส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็น Regional แอล เอ็น จี Hub และมีอัตราสำรองน้ำมันดิบที่เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอีกด้วย